ถ้าคุณคือคนที่มองเห็นอนาคตของธุรกิจและอุตสาหกรรม ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้ศาสตร์และศิลป์แห่งการบริหารธุรกิจอุตสาหกรรม และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างลึกซึ้ง กับหลักสูตรที่จะสร้างผู้นำแห่งอนาคต ที่คณะพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เพราะโลกหมุนเร็วขึ้นทุกวันด้วยพลังของเทคโนโลยี เอ ไอ และข้อมูลขนาดใหญ่ ผู้ที่สามารถปรับตัวคือผู้นำที่แท้จริง หลักสูตรบริหารธุรกิจระดับบัณฑิตศึกษา สาขาการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมและทรัพยากรมนุษย์ ได้รับการพัฒนาจากการประสานความร่วมมือของผู้เชี่ยวชาญทางวิชาการ และผู้มีประสบการณ์ในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม ภายใต้การดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญทั้งภาครัฐและเอกชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ที่มีรากฐานความรู้ ความชำนาญในธุรกิจและอุตสาหกรรม รวมทั้งประสบการณ์ให้ความช่วยเหลือทางวิชาการ กับภาคอุตสาหกรรมไทยและต่างประเทศ มาโดยตลอดระยะเวลากว่า หกสิบหก ปี คณะพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรม ได้รับการอนุมัติให้จัดตั้งขึ้นเป็นส่วนงานระดับคณะ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนทางด้านการบริหารธุรกิจอุตสาหกรรม และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก นอกจากนี้ คณะได้จัดการเรียนการสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยเน้นให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาการบริหารจัดการขั้นสูง เทคโนโลยีการบริหารจัดการแนวใหม่ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยเพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ สู่การแข่งขันในระดับนานาชาติ เราตั้งใจที่จะพัฒนาบัณฑิตให้สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้และแก้ไขปัญหาในองค์กร หรือสถานประกอบการให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการ นักบริหาร นักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ หรือผู้ที่ต้องการยกระดับองค์กร ที่นี่คือพื้นที่ที่คุณจะได้เติบโต เรียนรู้ และลงมือทำจริง กับเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายอุตสาหกรรม และเพื่อนร่วมรุ่นจากองค์กรชั้นนำของประเทศ ถึงเวลาลงมือสร้างอนาคต ก้าวสู่การเป็นผู้นำธุรกิจอุตสาหกรรม และนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างมืออาชีพ พร้อมก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคงและยั่งยืน กับเรา คณะพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ